หลอนตอนดึก บันทึกเรื่องเล่าสยองขวัญ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีศาลเจ้าริมหนองน้ำที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตกว่ากันว่าศาลเจ้าที่นี่เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมแล้วร่างของเธอถูกโยนลงหนองน้ำตรงนั้นตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีใครกล้าไปแตะต้องศาลอีกเลยหลายคนบอกว่าตอนกลางคืนจะเห็นเงาผู้หญิงในชุดสีแดงยืนอยู่ริมศาลบางคืนได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆลอยมากับสายลมหรือเสียงกระซิบเรียกชื่อคนที่เดินผ่านแม้กระทั่งชาวบ้านบางคนที่ลองท้าทายกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือไว้เพียงแค่รองเท้าเปื้อนโคลนวางอยู่หน้าศาลเท่านั้นมีคนเคยพยายามรื้อศาลออกแต่เครื่องมือทุกชิ้นพังโดยไม่ทราบสาเหตุและชายคนนั้นก็ป่วยหนักในคืนนั้นทันทีทุกวันนี้ศาลเจ้าริมหนองน้ำยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีใครกล้าแตะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาว่ากันว่าถ้าคุณไปยืนริมหนองน้ำตอนเที่ยงคืนแล้วได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อคุณอย่าหันกลับไปมองเด็ดขาดเพราะคุณอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยกดติดตามไว้เพราะยังมีเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้อีกมากมายที่จะเล่าให้คุณฟัง